สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยานกดเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังเรื่องในอดีต ของจำเลยที่หนึ่งเล่าโดยจำเลยที่สองนะคะแล้วก็มีบางภาคบางมุมที่ยอมรับว่า ย่าอาฮิมีปัญหาจริงๆ
แล้วก็ จริงๆก็เห็นใจย่าอาชินะเพราะว่า หลายอย่าง ป้าก็ไม่ดูไลฟ์สดของแต่ละคนหรอกไม่ได้ดู แต่ว่าทุกคนก็มีอดีตความหลังกันหมด จะดีจะร้ายยังไงก็มีอดีตความหลังกันหมดแหละ บางเรื่องบางอย่าง มันผ่านมาแล้วมันก็ผ่านไปมันอดีตมันฟื้นคืนไม่ได้แต่ณปัจจุบัน เราเป็นคนที่ เรียกว่าอะไรอ่ะเป็นที่พึ่งให้ครอบครัวได้ไม่ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อน แค่นั้นมันก็พอแล้วณปัจจุบันเราเป็นคนคิดดีทำดีมันก็พอแล้ว ก็เหมือนสมัยก่อนเนี่ยนะสมัยก่อนลุงลุงแกดื่มเหล้านะลุงเป็นคนดื่มเหล้านะสมัยก่อนโน้นนะแต่อยู่กับป้าใหม่ๆมันก็คืออดีตของคนเรานะแต่ไม่ใช่ว่าเลวร้ายไปตลอดนะคนดื่มเหล้าทั่วประเทศแหละพูดถึงอ่ะ แต่มันอยู่ที่ตัวบุคคล ว่าเขาจะหยุดได้ไหม เมื่อเขารู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วเขาหยุดได้ไหม ลุงหยุดเหล้ามานี่ หลายปีมากเลยนะ แปดปีเก้าปีแล้ว เขาหยุดดื่มเหล้าตลอดชีวิตเพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่าลูกอ่ะดูเวลาดูทีวีจริงๆมีประโยชน์เหมือนกันนะเวลาเข้าพรรษานะเขาจะมีแบบว่าเลิกเหล้าเข้าพรรษา ทุกครั้งทุกปีนะลูกป้าก็จะพูดแบบว่าพ่อเนี่ยเขาเลิกเหล้าแล้วนะเข้าพรรษาเลิกเหล้าแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่พ่อจะเลิกไปตลอดเลยไม่ต้องเลิกแค่เข้าพรรษาเพราะแต่ก่อนนี่ลุงลุงจะเป็นคนที่ดื่มเหล้าแต่ว่าช่วงเข้าพรรษาลุงจะหยุด ออกพรรษาก็ดื่ม นะป้าก็จะคุยแซ่ๆกับลูกแหละทำไมช่วงเข้าพรรษาหยุดได้ ทำไมออกพรรษาหยุดไม่ได้ ก็เป็นอย่างนี้มาทุกปีทุกปี จนรู้สึกว่า จนลุงรู้สึกเองแหละ ว่าอยากออกอยากไปเลิกเหล้าก็ไปสาบานเลิกเหล้าตอนแรกก็เลิกห้าปีก่อน ตอนแรกเลิกห้าปีก่อนเพราะว่าลุงบอกว่าถ้าไม่เป็นถ้าไม่ถ้าเราไม่ไปสาบาน ก็จะรู้สึกว่าเหมือนไม่มีอะไรคอยบังคับใจเราคอยทำให้เรากลัวก็เลยไปสาบานเลิกเหล้า มีพระเพิ่นทำพิธีให้ ใช่ไหม ทีนี้ก็พอเลิกเหล้ามาห้าปีครบห้ากับหกปีแล้วลุงเลิกลุงก็มากินอีก มากินประมาณเดือนหนึ่ง ตอนนั้นขายไก่ย่างอยู่นะตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นลุงขายไก่ย่างอยู่กลับมาดื่มเหล้าอีกประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ ไก่ย่างหมดตลอด <laughs> ก็แจกเป็นกับแก้มไปขายตอนเย็นนะแจกเป็นกับแก้มหมดตลอดเลยไก่ย่างนะช่วงนั้นนะช่วงที่ลุงดื่มเดือนหนึ่งป้าก็เลยบอกลุง ไก่เนี่ยมันขายมันจะขาดทุนนะถ้าถ้าลุงแบบนี้นะ เออ ไปขายไก่ให้ไก่เป็นกับแก้มเนี่ยมันจะขาดทุนนะ เราจะเอาอะไรมาค่างวดรถล่ะมันจะมาค่าลูกล่ะเออเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า แล้วลูกก็บอกว่าพ่อเลิกดื่มเถอะเลิกดื่มเถอะ เดือนเดียวลุงก็เลยตัดสินใจไปเลิกเหล้าตลอดชีวิตเลย ลุงบอกว่า พอพอเราไปสาบานพอเราหยุดดื่มเหล้าปั๊บแล้วกลับมาดื่มอีกมันจะหนักกว่าเดิมแล้วครอบครัวไม่ไม่มีความสุขลูกก็จะคอยบอกว่าพ่อเลิกเถอะเมียก็บอกเลิกเถอะอะไรเงี้ย อ่าก็เลยตัดสินใจไปเลิกเหล้าตลอดชีวิต คนเรามันมีความหลังที่มันไม่เหมือนกัน อย่าเอามาเขาเรียกว่าเอาความหลังมาพูดนะไม่มีใครดีทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอน ย่าชีก็เหมือนกัน
ค่ะเอ่อจำเลยที่สองเนี่ยกำลังพูดถึงเรื่องดราม่าตอนนี้ระหว่างย่าอาชีกับยายจำลองนะคะ ก็ในส่วนหนึ่งดราม่าที่ว่าเนี่ยมีการที่ว่ายายจำลองเนี่ยแชทคุยกับ เอฟ ซี คนหนึ่งแล้วก็เล่าถึงอดีตว่าย่าอาชีเคยเป็นอย่างนู้นอย่างนี้เคยไปยุ่งกับสามีชาวบ้านจนมีคนมาทวงสามีอยู่หน้าบ้านอะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะ จำเลยที่สองไม่ได้มาปฏิเสธ แทนย่าอาชีนะว่าย่าอาชีไม่ได้เป็นคนแบบนั้น แต่พูดขึ้นมาว่ารู้สึกสงสารย่าอาชีอยู่เหมือนกันเรื่องบางอย่างเป็นอดีตไปแล้วเราแก้ไขไม่ได้ คำพูดประโยคนี้แปลว่าอะไรคะแปลว่า เขามายืนยันข้อเท็จจริงว่าย่าอาชีเคยมีปัญหานี้จริงๆเคยมีปัญหาว่า มีคนมายืนทวงผัวอยู่หน้าบ้านจริงๆเราตีความได้อย่างนั้นนะคะ เราสามารถตีความอย่างนั้นได้ ว่าเขา อึกอักที่จะพูด ว่ามันไม่จริงเพราะว่ามันจริงทุกคนรู้ แต่ก็จะพูดทำนองว่ามันเป็นเรื่องของอดีตทุกอย่างมันผ่านไปแล้วจะเอามารื้อฟื้นพูดทำไม จากนั้นก็เลยเล่าว่าอดีตสามีตัวเองก็เคยดื่มเหล้าแต่ตอนนี้ไม่ดื่มแล้วแล้วก็เล่าว่า ไม่ดื่มเลิกเหล้าเพราะอะไรจุดนี้ มีให้เห็นอยู่อย่างหนึ่ง ห้ามน้อย จุดนี้มีอะไรให้เห็นอยู่อย่างหนึ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับคดีคือเขาบอกว่า สามีดื่มเหล้าหนักเสร็จแล้วก็ลูกๆก็พยายามพูดว่าทำไมเข้าพรรษาเลิกได้ แต่ออกพรรษากลับมาดื่มเหล้าต่อ จนกระทั่งในที่สุดสามีก็ไปสาบานเลิกเหล้ามีพระทำพิธีให้ เลิกเหล้าห้าปี โดยที่สามีบอกว่าต้องไปทำพิธีต้องมีคำสาบานต้องไปสาบานไม่อย่างนั้นจะไม่กลัว เขากลัวคำสาบานค่ะ เห็นไหมคะ เป็นเหตุผลเดียวกันหรือเปล่าที่ไม่กล้าดื่มน้ำสาบาน ที่ถ้ำวัดถ้ำภูผาแอกวันนั้นในเรื่องเกี่ยวกับ การตายของน้องชมพู่ว่าถ้าใครเกี่ยวข้องขอให้มีอันเป็นไปเขาไม่กล้าดื่มน้ำสาบาน เพราะเขากลัวคำสาบานจริงๆนี่แหละค่ะคำพูดบางประโยคตรงนี้ทำให้เห็นว่าจำเลยสองผัวเมียนี้เชื่อคำสาบานมาก จะเลิกเหล้าถ้าไม่สาบานไม่ทำให้กลัวก็เลิกไม่ได้แต่ถ้าไปสาบานไว้แล้วว่าจะเลิกเหล้า ก็จะกลัวคำสาบานก็เลยต้องเลิกให้ได้ มันแบบเดียวกันกับที่ไม่กล้าดื่มน้ำสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกก็คือเขากลัวคำสาบานอันนั้นจะเข้าเนื้อเขาเอง เพราะเขามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า เป็นสิ่งที่เราต้องสตพต้องค้นหากันต่อไปนะคะ ทีนี้มาพูดถึงวิธีการเลิกเหล้าของเขาเขาบอกว่า เอ่อเลิกห้าปีพอครบห้าปีก็กลับมาดื่มใหม่ มาดื่มใหม่ก็มีปัญหา มีปัญหาอีกเพราะว่า ไก่ ขายไม่ได้ไม่ได้กำไรขายหมดแต่ว่าปรากฏว่าเอาไปให้เขากินเป็นกับแกล้มกันหมดอะไรทำนองนี้ก็เลยไม่ได้เงินไม่ได้ทอง พอกลับมาดื่มเหล้าใหม่ก็มีปัญหาอีกคือ ไม่มีเงินมีทองเหลือเพราะว่าเงินหมดไปกับเหล้าหมดไปกับ เอ่ออะไรหลายๆอย่างและที่สำคัญคือเท่าที่ดิฉันทราบมาเนี่ย ไอ้ไก่ที่มันขายหมดขายหมดที่จริงมันไปเทกระจาดค่ะ มันไปเท มันไปเทกระจาดมันเกิดอุบัติเหตุ เลยทำให้เขา ค่อนข้างจะกลัวคนคนนี้เป็นคนขี้ขลาดนะคะ เลยทำให้เขากลัวแล้วก็เลยยอมเลิกเหล้ายอมไปสาบานเลิกเหล้าตลอดชีวิตเพราะกลัวว่าถ้ายังขืนเมาหยำเปอะไรอย่างนั้น อาจจะทำให้เกิดปัญหา แล้วเกิดอุบัติเหตุล้มรถคว่ำรถชนอะไรอย่างนี้ก็เลยเลิก แต่เขาก็ไม่ได้เลิกขาดนะคะจากคำที่เราได้ยินพวกยูทูบเบอร์ข้างตัวจะรู้ว่า เวลาที่ไปกินหมูกระทงหมูกระทะอะไรกันหลังบ้านนั่นน่ะก็มีการดื่มแต่ก็ไม่ได้มากเหมือนแต่ก่อน แต่ก็คือไม่ได้เลิกขาดแต่ว่าดื่มแบบ ไม่ขาดศีลห้าคือยังมีสติอยู่ ศีลห้าไม่ได้ห้ามดื่มเหล้านะคะแต่ให้ดื่มอย่างมีสติ เขาก็เลยยังดื่มอยู่บ้าง ยังมีกลุ่มมีอะไรอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้มากเหมือนก่อนแต่ก่อนเนี่ยดื่มเมามากเมาเป็นหมาจริงๆว่างั้นเถอะตามที่เมียเขาพูดนั่นแหละดื่มเยอะแล้วมีปัญหา จริงๆเมียเขาต้องการจะพูดจะอวดว่า ผัวกูเก่งเลิกเหล้าได้อะไรอย่างนี้แต่มันกลายเป็นชี้ช่องให้เห็นว่า ในคดีหลักที่คุณไม่ดื่มน้ำสาบานเพราะอะไรเพราะพวกคุณกลัวคำสาบานกันไง แล้วมันชี้ให้เห็นว่าแต่ก่อนผัวคุณเป็นคนอย่างที่ทุกคนเข้าใจกันจริงๆก็คือเป็นไอ้ขี้เมา เป็นคนที่ ลูกแกโทสะแล้วก็ ที่ไม่มีฝาบ้านไม่ได้ดูแลครอบครัวเงินไม่มีเหลือก็เพราะว่ามันไปลงกับขวดเหล้าขายไก่ได้เท่าไหร่มันก็หมดไปกับเหล้า ในขณะที่ขายไก่ได้เท่าไหร่หมดกับเหล้าแล้วก็หมดกับหวย นี่แหละค่ะ อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่า ในการพูดครั้งนี้ถึงเรื่องกับกับย่าอาชีและยายจำลองเนี่ยจำเลยที่สองมีแนวโน้มจะชี้ให้เห็นว่า เอ่อ ยายทั้งสองคนเนี่ยคนแก่ทั้งสองคนผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองคนเนี่ยอย่ามาตีกันเองเลยอย่าไปหลงเชื่อคำคนนอกอย่ามาตีกันเองเลย แล้วมีแนวโน้มที่จะเห็นใจจำลองมากกว่าคือพยายามจะบอกคนอื่นว่าอย่าไปด่าแกนักเลยแกก็แค่ผู้หญิงแก่คนหนึ่ง มันทำให้น่าสงสัยว่าตอนที่ คนของ ตัวเองตอนนั้นน่ะที่ด่ายายสมควรน่ะเขาไม่เคยออกมาพูดเลยนะว่าอย่าด่าแม่ป้าเลย แม่ป้าก็แค่คนแก่คนหนึ่งแต่เขาออกมาพูดให้ยายจำลองเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะถ้าเมื่อไหร่กดดันยายจำลองมากๆด่ายายจำลองมากๆยายจำลองแกเป็นคนไม่ยอมคนหรอกค่ะ เดี๋ยวไอ้ที่เคยก้งเหล้ากันกับไอ้พวยเนี่ยมันก็จะออกมาว่าแต่ก่อนไอ้พวยเนี่ยมันก้งเหล้ามันเมาเป็นหมาเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวก็ออกมาค่ะ ดังนั้น เขาเลยต้องเตือนว่าเบาๆเบาๆอย่าไปกดดันยายจำลองแกนะเดี๋ยวไม่งั้นยายจำลองจะขุด เรื่องเก่าขุดเรื่องในอดีต ของผัวตัวเองออกมาว่ามันเคยไปทำริยำตำบอนอะไรไว้บ้างนั่นเลยค่ะคือสิ่งที่เขาออกมาปกป้องยายจำลองไกลๆและออกมาตำหนิย่าอาชิไกลๆและที่สำคัญที่สุดก็คือมีการตำหนิคนที่เสี้ยมเรื่องนี้คนนอก เขาบอกว่ายายสองคนเป็นคนหมู่บ้านเดียวกัน อย่าปล่อยให้คนนอกเสี้ยมคนนอกนั้นอาจจะเป็นหนึ่ง ไอ เอฟ ซี ที่เอาแชทนั้นมาทีหลัง สองก็คือมีคนนอกอีกคนหนึ่งคือคนที่พายุให้ย่าอาชิไปแจ้งความนั่นแหละค่ะไอ้นั่นน่ะคนนอก ไอ้คนนี้แหละก่อความร้าวฉานให้คนในกกอกอยู่ตลอดเวลาต้องการแค่จะสร้างคอนเทนต์ตอนนี้เป็นคอนเทนต์เสียบย่าชีเห็นไหมคะทุกคนได้กันหมด ไลฟ์นี้ของจำเลยที่สองดิฉันมองว่าไม่ได้ตำหนิยายจำลอง แต่ตำหนิไอ้คนนอกที่ก่อประเด็น เขาออกมาแล้วก็ยังทำให้เกิดประเด็นทำให้ชาวบ้านกกอกแตกแยกไม่เป็นสุขกันสักทีหนึ่งและถ้าชาวบ้านกกอกไม่เป็นสุข เขากับผัวเขาก็ไม่เป็นสุขเพราะมันมีอดีต ริยำริยำอะไรอยู่ในนั้นมากมาย มันมีคดีอยู่ในนั้น จำเลยที่สองกลัว ว่าอะไรบางอย่างมันจะหลุดออกมา แต่จำเลยที่สองก็ทำหลุดเองว่า สองคนผัวเมียเป็นคนกลัวคำสาบาน ต้องยึดคำสาบานเท่านั้นไม่งั้นจะไม่สามารถทำอะไรได้สำเร็จถ้าไปสาบานว่า ถ้าแค่พูดว่าจะเลิกเหล้าจะเลิกไม่ได้แต่ต้องไปสาบาน เพราะกลัวคำสาบานถึงทำได้สำเร็จ เพราะกลัวคำสาบานจะเข้าตัว เลยไม่ดื่มน้ำสาบานที่วัดถ้ำภูผาแอกเลย ปักธูปกลับหัวเพื่อให้สิ่งเลวร้ายคำสาบานนั้น ให้ถูกธรณีสูบไปไม่เข้าตัวเอง แต่มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ กรรมใดใครก่อคุณทำกรรมไว้อย่าหวังว่าธรณีจะรับกรรมแทนคุณ คุณกำลังรับกรรมอยู่กับไอ้การที่นั่งกดปากกาแต๊ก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 นั่นน่ะ คุณกำลังว้าวุ่น แล้วมันออกมาจากอาการของคุณค่ะ จำเลยที่สอง หวังว่าวันหนึ่งคุณจะบอกว่า คุณรู้ได้อย่างไรว่าผัวคุณเป็นคนก่อเหตุ ไอ้ที่เคยพูดให้สัมภาษณ์มาครั้งหนึ่งว่าไม่น่าเลยตาพลตาพลไม่น่าอะไรคะ ไม่น่าพลั้งมือทำร้ายเด็กหรือ ดิฉันอยากทราบจริงๆ